สวัสดีครับ FC ครับ บรรยากาศยามบ่าย ตอนนี้นะครับเรามาดูบริเวณนี้ครับ ทีมคู่หาเขาเจออะไรนะฮะ วันนี้เอามาให้ผู้สื่อข่าวดู
ก็บอกว่าเป็นเสื้อเด็กเป็นแพมเพิร์สจะให้เอาขึ้นมาด้วย
อ่า
ใช่ไม่ใช่ก็อีกเรื่องของเขาแล้วทีเนี้ย
ของตำรวจแล้ว
เป็นเสื้อเด็กนะฮะ นี่คือสิ่งที่งมหาวันนี้
ตอนนี้ก็
แต่ว่าไซส์น่าจะประมาณ
นะครับเจ้าหน้าที่นะครับผมที่ ลงน้ำในวันนี้นะดำน้ำแล้วก็เจอหลักฐานชิ้นสำคัญสำคัญหลายชิ้นพอสมควร แต่ไม่รู้ว่าชิ้นไหนนะฮะ จะเป็น ของ น้องหรือไม่ นะครับ ก็ต้องเอาไปตรวจสอบอีกทีนึงนะครับผมนี่
รอการเอาไปตรวจสอบนะ
แต่ ที่แน่ๆคือมีเสื้อเด็ก
ว่าเป็นหลักฐานไหมนะครับ
อันนี้แพมเพิร์สสองอัน อันนี้คลี่ได้ไหมคะ
เอาได้ครับ
สองอันอันเนี้ย
เปิดออกมาเลยพี่ไทยเปิดออกให้หมดเลย
นักข่าวก็จะลายดูช่วยจับดูนะ
อ่า
นะครับ
ไหนไหนแล้วพี่
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆละ
ผ้าคนหนูเหรอ
พี่ก็ใส่เสื้อชูชีพของสอนออยู่แล้วไม่ต้องกลัวหรอกเป็นของวัด
เป็น
ของวัด อันนี้คือ
นี่นะครับ
ผ้าขนหนูนะครับที่เจอที่งมน้ำเจอวันนี้
เส้นทางที่ไปงม
แต่แพมเพิร์สเนี่ยยังแต่อันนั้นน่าจะเป็นไซส์เล็กเนาะ
เล็กหมดเลยอันนี้คือไซส์เดียวกัน
เล็กหมดเลย
เสื้อเด็กเสื้อเด็ก
หมดเลย
สายใหญ่ไม่เอามาเลย
ไซส์เล็ก
อัน
สายเล็กหมดเลย
ไซส์น่าจะประมาณไซส์
นี้เป็นกางเกง
S ไซส์ M
ใหญ่ไม่เอานะไม่นับ
แล้วก็เสื้อเด็กนะ
S เล็ก
แพมเพิร์สนะฮะ
นะครับ
แพมเพิร์ส S
จะใช่ไม่ใช่ก็เก็บไปก่อนนะครับผม
สองอันเลยเหรอคะ
นะครับ
สาม
แต่เสื้อตัวนี้นี่แหละมันมีความเป็นไปได้นะครับผมเสื้อตัวนี้
ไซส์เดียวกันไหม แต่ว่า
นะครับ
มันเหมือนน่าจะเป็น
เสื้อก็ น่าจะวัย8 เดือนใส่
อันนี้เป็นแพมเพิร์สนะครับผม
อ๋อเหมือนแพมเพิร์สเป็น
นักข่าวก็ เนี่ยครับเก็บภาพกันอยู่เนาะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ไซส์ L
ถือว่า
ที่คนสั่ง
น่าจะเป็นหลักฐานใหม่ไหมนะครับ
ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะนะครับผม
น่าจะใช่ไหมหลังจากที่เลาะงมตั้งแต่ต้นไทรเนาะ
อันนี้กางเกงไอ้ต้าหรือเปล่า
ไปจนถึงหน้าวัดนี่คือสิ่งที่เจอ อะไรที่น่าสงสัยก็จะเก็บขึ้นมานะครับ
นะครับทุกคนก็ ลุ้นนะครับผม อยู่กันเต็มเลยนะตอนนี้
เจอแพมเพิร์สสามชิ้น ผ้าขนหนู
ผมจำเสียงได้เลย ยูทูบอ่ะ
เอารอดูครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ
อันนั้นเหมือนเป็นเศษผ้า
อะไรที่น่าสงสัยก็จะหยิบขึ้นมาครับวันนี้ไปงมนะ เราะหาจนถึงหน้าวัดนะ เจอเสื้อเด็กเหมาะสำหรับวัยเลยนะเหมาะสำหรับเด็ก8 เดือนเนาะแล้วผ้าขนหนูแพมเพิร์สนะ แพมเพิร์สได้3 ชิ้น
มีแพมเพิร์สด้วย2ชิ้น นะครับ เจ้าหน้าที่ก็
ไหลอยู่เนี่ย ผมเข้าไปดู ห่วงเมื่อวานบอกมุดหายไปเลยนึกว่าไปแล้ว
แล้วแบบน้ำลึก1 เมตรอะไรแบบเส้นนี้
โอเคครับผม คลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆก็คือรอพิสูจน์หลักฐานพูดง่ายๆนะครับรอพิสูจน์หลักฐานอย่างเดียวนะครับ ที่จะ บอกได้ว่า ใช่หรือไม่ใช่นะครับ เราก็ไม่สามารถตอบได้
เอาอีกหนึ่งประเด็นนะครับวันนี้ใช่ของน้องต่อไหม
แค่เป็น หลักฐาน นะครับ
รอการพิสูจน์เนาะ
นะครับผม
สวัสดีครับ
ครับพี่ชัยครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างวันนี้
ก็เนี่ยครับ
ครับ
ก็เก็บมาใส่
เจอในน้ำ
<coughs> เก็บมาให้ตำรวจ
เรางมแล้วเจอในน้ำแล้วก็เจอแล้วก็เก็บมา
ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมเก็บ
นี่ครับ ก็รอพิสูจน์กันครับก็จะส่งไปให้เจ้าที่ตำรวจเนาะ ถ้าใช่ของน้องต่อก็
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บ
ไว้เป็นหลักฐานนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็
อันนี้ครับ
ว่ากันไปครับ แต่เสื้อน่าสงสัยเนาะ เหมาะสำหรับเด็กวัย8 เดือนนะฮะ เสื้อนี้ก็ถือว่า ไม่ใหญ่ เท่าไหร่นะครับแพมเพิร์ส3 ชิ้นเนาะผ้าขนหนูนะ
ผ้าขนหนู
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับเดี๋ยวผมเก็บให้
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
หมดทุกช่องนี้แน่เดี๋ยวก็มาแบร์อีก
หมดแล้วค่ะ
เอาไปช่องเยอะแล้วใครของข้าวเก็บข้าวละ50
เจ๊ถุงเดียวกันได้ไหม
หลังจากที่ผู้สื่อข่าวเก็บภาพเสร็จนะฮะ ก็จะนำใส่ถุงเนาะ เก็บไว้ส่งให้กับตำรวจนะครับไว้เป็นหลักฐานนะเอาไปพิสูจน์ว่าใช่ของน้องต่อหรือเปล่านะครับ นี่ฮะตอนนี้ก็ เรางมตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้บ่าย 3ภารกิจการงมค้นหาตั้งแต่ต้นไทรยันหน้าโรงเรียนถือว่าสิ้นสุดแล้วนะหลักฐานที่เจอที่น่าสงสัยน่าจะใช่น่าจะเป็นก็จะเก็บมาอย่างนี้แหละฮะ ส่งให้กับตำรวจรอพิสูจน์กันนะครับ
มีประสบการณ์มันทราบ ถุงหายไปถุง ไอ้ถุงหายถุงอะ
นี่ฮะ ใช่ของน้องต่อไหมนะ อันนี้ก็เข้าสู่ 28 วันของการหายนะตัวของน้องต่อนะครับซึ่ง
ต้องมืออาชีพอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เป็นประเด็นเรื่องราวที่ หลายคนรอติดตามอยู่นะครับ ตามหาเสาะหากันอยู่นะ วันนี้นะครับ
ต้ายังไม่เป็นงาน
ตำรวจก็ยังไม่ทิ้งประเด็นเรื่องการ โยนลงน้ำนะครับ ก็ได้ทำการนะให้ชาวบ้านนะค้นหากันนะครับ ตอนนี้ก็ส่งให้ตำรวจเรียบร้อยแล้วเนาะหลักฐาน นำไปที่สภ.บางหลวงนะครับ เอาฝากเป็นกำลังใจกันครับทุกคนทุกท่านครับ การตามหายังคงดำเนินต่อไปเนาะ แม้ จะผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ นะ การตามหาก็ยัง ไม่ทิ้งประเด็นการหาในน้ำนะ ตอนนี้เจ้าที่นะ ชาวบ้านนะ ก็ช่วยกันงมหาริมตลิ่งแม่น้ำท่าจีนนะครับตั้งแต่ปากคลองที่เกิดเหตุนะครับ เลาะไปถึงหน้าโรงเรียน วันนี้ก็ได้แพมเพิร์ส3ตัว เสื้อ1ตัวผ้าขนหนู1ผืนนะ ซึ่งเป็น แพมเพิร์สที่เด็กนะอายุประมาณ8เดือนใส่ ก็ถือว่าสงสัยอยู่ ว่าใช่ของน้องต่อไหมนะถ้าใช่ก็ รอว่ากันไป รอให้เจ้าที่พิสูจน์กันนะครับ นี่คือบรรยากาศยามบ่ายครับบ้านคลองท่อ
ว่าเนี่ย
ตำบลศิลามูลเนาะ จังหวัด นครปฐมเนาะเอาลืมอำเภอครับอำเภอบางเลน
นี่หน้าเหมือนคุณคุ้มเลยคนเนี้ย
ฝากเป็นกำลังใจกับผู้คนทุกท่านเนาะ กับการตามหานะครับขอให้เจอขอให้เห็นนะครับ นะ ซึ่งแม้เป็นความหวังที่ริบหรี่แต่เชื่อว่าเราจะเจอ นะครับการค้นหายังคงดำเนินต่อไปครับ การค้นหายังคง ดำเนินต่อไปนะวันนี้ก็หาทางน้ำนะหาบริเวณน้ำเมื่อวันก็หา ริมน้ำริมบกก็แล้วแต่ นะครับวันนี้เจ้าที่นะครับได้ รับการประสานนะ ชาวบ้านได้รับการประสานนะจากทางตำรวจเนาะให้หาบริเวณตั้งแต่ ปากคลองน้ำด้านนี้นะครับไปจนถึงหน้าวัดศิลามูลนี่ฮะนี่คือหลักฐานล่าสุดวันนี้ใช่ของน้องต่อหรือเปล่ามารอฟังกันครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณกำลังใจนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมานาสตอรี่ครับสวัสดีครับ
ช่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมตามกดไลค์ให้
มานาสตอรี่ครับ
มานานะครับภาษาไทยใช่ไหมครับ
ครับภาษา ใช่สตอรี่ภาษาไทยนะ เข้าไปดูได้เลย